สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จะเอาตัวเมนู Nutella Overload มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเมนูปั่นค่ะ คล้ายๆตัวมิลค์เชคเลย แต่ว่าเราจะใส่ตัวนูเทลล่าเข้าไปค่ะ เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลงมือทำตัว Nutella Overload กันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ จุ๊บจะตีวิปปิ้งครีมก่อนเนาะ อันนี้จะเอาไว้ตกแต่งค่ะในส่วนท้ายของเวลาเราทำเสร็จเลยค่ะ วิปปิ้งครีมจะก็ใช้วิปปิ้งครีมอันนี้เลยเป็นแบบเย็นนะคะ แช่เย็นเรียบร้อยแล้ว ก็เทใส่ bowl ค่ะ แล้วก็ตีด้วยตะกร้อนะคะ ใช้ speed สูงสุดเลยค่ะ แล้วก็ตีให้ตั้งยอดแข็งเลยค่ะ จุ๊บก็ได้ตีวิปปิ้งครีมนะคะ จนตั้งยอดแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ จุ๊บก็จะนำวิปปิ้งครีมค่ะใส่ถุงบีบเนาะ แล้วก็จะใส่หัวบีบค่ะ เป็นเหมือนรูปดาวค่ะ แล้วก็จะมาบีบตกแต่งกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำตัว Nutella Overload กันเลยนะคะ อันดับแรกจะใส่น้ำแข็งค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นนมช็อกโกแลตค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นนมข้นจืดค่ะ อันนี้ใส่รวมกันทั้งสามตัวเลย แล้วก็ปั่นค่ะ ให้ละเอียดเลยค่ะ โอเคค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายที่จะใส่ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนูเทลล่าค่ะ อันนี้ค่ะ ใส่ไม่ต้องหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งนึงเราจะเอาไว้ใส่ในแก้วค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ปั่นอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่ต้องนานมาก จุ๊บก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีจัดเสิร์ฟใส่แก้วค่ะ จุ๊บก็จะใช้เป็นแก้วแบบนี้มีหูจับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีแก้วทรงอื่นนะคะ หรือรูปแบบอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันเลย อันนี้อันดับแรกจุ๊บก็จะใส่ตัวนูเทลล่าอันนี้ค่ะ เข้าไปข้างในก่อน ใส่ไปประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ปาดให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยอันนี้ค่ะ นมข้น แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือปาดริมแก้วแบบนี้เลย เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปปาดอันนี้ให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ พออันนี้จุ๊บทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือจะเอาตัวเพรสเซลค่ะ มาแปะตรงข้างๆกัน แปะลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ตัวสุดท้ายอันนี้ค่ะ เสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ก็โรยตามนี้เลยค่ะ โอเค พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่เครื่องดื่มอันนี้เลยค่ะ ที่เราปั่นเสร็จแล้ว ใส่ไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีวิปปิ้งครีมอยู่ข้างบนเหมือนเดิม นี่ค่ะ พอเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ ก็บีบวิปปิ้งครีมเลยค่ะ พอบีบได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็โรยอันนี้ด้วยเกล็ดช็อกโกแลตเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ที่เราเตรียมไว้ สุดท้ายก็เป็นอันนี้เลยค่ะ ตัวเพรสเซล แล้วก็อย่าลืมนี่ค่ะ ที่เราเตรียมคือหลอด นี่ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัว Nutella Overload นะคะ หน้าตาดูน่าทานใช่ไหม นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยสำหรับวิธีทำแล้วก็อัตราส่วนนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ food travel dot t v นะคะสำหรับวันนี้จะไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย